วันนี้มาไถดินครับผม ปรับที่ เปลี่ยนทิศทางน้ำครับผม ทำมา 3 วันแล้วครับ วันนี้ปิดงานครับ วันนี้แค่เสร็จแล้ว ทำคันเดียวครับ เรื่อยๆ ฝั่งนี้ไถไม่ค่อยลงนะครับ รอไถรอบหน้าครับ ฝั่งนี้ พอทำได้ครับ